กันผู้ใหญ่เปรมเราไปไหนวันนี้
เรามาขุดปูกันวันนี้
ไปขุดปูอุปกรณ์มีอะไร
ก่อนทุกอย่าง
นี่อุปกรณ์ โอ้ อุปกรณ์ ไป บัด
ភ្លៀងវាធ្លាក់ថ្មីថ្មីបងនឹមស្រីទៅជីក្តាមភ្លៀងវាធ្លាក់ថ្មីថ្មីបងនឹមស្រីទៅជីក្តាមបងជីកបែកញើរ ហាម
นี่ไปเลยไปขุดป
បង ជីកបែកញើរូ ហាមបងជីកប៉កក្តាមប្រប៉ិនកដៃទុអុយបងអ្នកជីក
นี่โคกหนองนาผู้ใหญ่พุทธ
សុំនាង កំព្រួយកំភៃទុអុយបងអ្នកជីកសុំនាងកំព្រួយកំភៃបងជីកប៉កក្តាមថ្មីបងជីកប៉កក្តាមថ្មីទុអុយនាងស្រីសឡយបង
นี่วันนี้เรามาขุดปูกันพี่ไอ้สวัสดิ์ช่วย
จีกดาม้
โอ นี่ ไหนเจอหรือยัง
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วเฮ้ย
นี่
ตัวเมียมด เห็นแต่ตัวผู้ตัวเมียมด <laughs> โอ้โห นี่
ไอโชว์ก่อนนี่
นี่ ตัวอะไรตัวอะไร
ตัวเมีย
ตัวเมีย
นี่
นี่ตัวเมียนะครับนี่ไง ตัวเมียนะครับ
นี่ครับผู้นำ
นี่
จากพิษโควิดเราต้องมาขุดปูกิน
โอ้ย ไปแล้วครับ
นี่
นี่
ได้แล้วได้แล้ว
ปูนานะครับ
ปูนา โอ้พิษโควิด
กระดามกระหม่อมបងលូកប៉កក្តាមក្រមុំនាងងាស្រែកយំខ្លាចក្តាមស្ម
วันนี้ลงทะเบียนผ่าน นี่ผู้ให
ใหญ่
นู่นเลยเจ๊
ญ่พุทธเจ้าของสวนโอ้นี่
โอ้นี่ไหนแล้วนะให้ทำก่อน
โอ้ปูเยอะจริงๆปูเยอะจริง
เออเมื่อหนู
กระดามเจริญเตอนี่วันนี้มาขุด
วันนี้ตัวผู้นะครับนี่ตัวผู้
นี่ นี่โอ้
ตัวเมีย
ជីកប៉ះ តែក្តាមសស
วันนี้กำลังท้องเลย
យើងជីកក្តាមខេចេតជីកប៉ះតែ ក្តាមស ស
ผู้ใหญ่เปรมขุด
នាងស្រីថា ក្តាម
เจอหรือยัง
ยังไม่เจอรูเลย
នាងស្រីថាក្តាម
กำลังหารูอยู่
នាងញ័រ ទៅស្លយើងហូបពីនាង
อยู่หมู่เจ็ดพัง
កំពុងតែលូ
โอ้ยผู้ใหญ่แปะพังเจ็ดสัน
បងកំពុងតែលូកក្តាមគៀបធ្វើ អុយបង
เอาไปโตครับ
ប្រុសបងលូកប៉ះរងរាក់ប្រុសបងលូកប៉ះរងរាក់បងលើយភ្ញាក្តាមគៀបខិនបង
หน้าตรา นี่ไก่แป๊บขุดปู ไก่บ้านจีที่ในบาทแต่ชั่วแต่มือใหญ่ นี่ ปูเยอะแยะเลย
យើងជីក្តាមខេចេតជីកប៉ះតែក្តាមសសនាងស្រីថាក្តាមល្អនាងស្រីថាក្តាម ល្អ នាងយក ទៅស្ល យើងហូបពីនាង
นี่พิษโควิดเราต้องมาขุดปู ปูนาครับปูนา
តែលូកក្តាមគៀបធ្វើអុយបងភ្ញៀងបងកំពុងតែលូកក្តាម គៀបធ្វើអុយបង
โอ้โห ยิ่งใหญ่
ប្រុសបង
ยิ่งใหญ่
ប៉ះ
อย่าเรียบตัวไอ้กุ้ยตุ้ย
រងរាក់ បងលើយ ភ្ញាក្តាមគៀបខិនបង
ต้องยิ่งใหญ่ เนี่ยครับทีมงานขุดปูครับ
โอ้สองตัวโชว์ก่อนสองตัว
นี่
รูเดียวสองตัว
โอ้โหปูเยอะแยะ
นี่
จำแต่
យើងជីកក្តាមខេចេតជីកប៉ះតែក្តាមសសយើងជីកក្តាមខេចេតជីកប៉ះតែក្តាមសសនាងស្រីថាក្តាមល្អនាងស្រីថាក្តាមល្អនាង យក ទៅស្ល យើង ហូពីរ នាងបងកំពុងតែលូកក្តាមគៀបធ្វើអុយបងភ្ញៀងបងកំពុងតែលូកក្តាមគៀបធ្វើអុយបងភ្ញៀងប្រុសបងលូកប៉ះ
นี่เนอะจีกดามบัดจีกดาม
เนาะ
ត្រង់រាក់ប្រុសបងលូកប៉ះ
บ้านแก็บได้กบด้วย
อืม
ได้
ไหนกบใหญ่เปรม
ขุดปูได้กบจุดจุดจุดกบตัวหนึ่ง
ไหน เออโอ้ดิ
กบข้าวอันนี้
กบแกะเสราโอ้ได้
ลูกเก็บกบข้าว
เอาไปกินเนอะไม่ใช่เอาไปทิ้งนะกบเนี่ย
បាទចប់ពី3ជីនេះជីកតាមហ្នឹង
ที่นี่
เอาอยู่แต่ที่นี่โอ้
มีคลาสเตอร์บะจำจับเต้
นี่ครับพี่น้อง
แล้วหนึ่งตัวหนึ่งตัวมาแล้วมาแล้ว
พิษโควิดนะครับเรามาขุดปูกันนะครับพวกผู้ใหญ่ทั้งหลายเนี่ยมาขุดปู คือเธอยีนาซีโนเธอละเวกระดาเมื่อจอ เนี่ยมาที่ สวนผู้ใหญ่หมู่8โอ้ปูเยอะแยะเลยทุ่งนาผู้ใหญ่หมู่8โอ้
ปูไม่ใช่ปูธรรมดา
โอ้นี่ปูนาครับปูนา ใหญ่กี่จีนับเลยใหญ่ เขากับปุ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 บโซ่เลยใหญ่
เคยจับโซ่แน่นอน
ไอ้เคยกาปุบปุบโซ่ตัว
นี่
นี่ขุดปู
โอ้ใช่เลย
นี่สองผู้ใหญ่นี่ขุดแข่งกัน ใครจะเจอก่อน
แข่งกับทอมอยู่
ใครเจอก่อนมีรางวัลหนึ่งเป๊ก นี่โอ้ นี่ จีกดามเลยบางปวนจีกดามเธออยู่หน้านี่
lại có hồi
ไปปกครองก็เอาเลยมันเริ่มเลยจีกดาม
โอ้ยจะจุ ฮอน
<laughs> นี่ จีกดาม
ก็มุนจูไปเลย
นี่บรรยากาศเย็นๆกำลังสบายถ้าเรามากว่านี้ เร็วกว่านี้มันร้อน
ร้อน
กระเดาเมน
ได้แล้วตัวหนึ่ง
ไหน
มาแล้วถ่ายทำ
เดี๋ยว
ตัวเมียด้วย
ตัวเมีย
นี่ขุด
ไหน
นี่ฉันตัวยาว
ไหนใหญ่ นี่
นี่
ปูทำไมมีแต่ปูกันจรเหมือนเจ้าของเลย
มันคนขุดเลย
<laughs>
แต่เรียบมาให้
นะ
ตามอย่างนั้นตัดมาที่
ไหน
นี่ครับ
จะต้องทอดเลี้ยงทอดเลย นี่ปู นี่ จีกดามลูกใหญ่ แต่สมชายบานผักโอ้ย
เนี่ย
โอ้นี่ได้เหมือนกัน
ลุบรุ่นอ่ะ
ได้แต่ตัวเมีย ตัวเมียมด
รวดหนู
นู่
<laughs> เดินดาวเดินดาว
ยายที่ขึ้นดันที่รุดเลย
ปูมันอยู่ลึกบาง
มากเลย
รูมันก็อยู่ลึก
โอ้หนู ถึงแล้วถึงแล้ว
โอ้โหได้แล้วพยาชวาได้แล้ว
ถึงแล้วถึงแล้ว
ตัวเมียใหญ่ตัวผู้
ใช่เดียวนู้
นี่ นี่โชว์ นี่อ่ะ
กีบ
กีบ
ปูนี้ปูนี้
จีเจือเรากีบ
ฮาราโมนุ โอ้แต่
เดี๋ยวปรับไป
รับไปฝากไป อย่างนี้
สรุปผมไม่ได้ขุดหรอกผมถ่าย
ได้แล้วนี่ตัวผู้ได้ตัวผู้
นี่
วิดีโอนี้เราจะเก็บไว้
อีกแล้ว
วิดีโอนี้เราจะเก็บไว้เป็นประวัติศาสตร์ อีกสักหน่อยพวกเราก็แยกย้ายกันมีวิดีโอนี่แหละไว้ให้ดู
เราก็ได้
<laughs> เราไว้เป็นที่ระลึก
แยกย้ายกันต่างคนต่างหมดวาระ
นี่
พื้นที่นาที่มีปูเยอะที่สุด
วิดีโอ สุดยอดเลย
นี่ให้อามุนกี้ยมันเอาสรุปกิเต
เมื่อจอเมื่อกิจกรมเนี่ยจีจอดตะดม
อาวาระ
รู้หรือนักกำตัว
นี
หนึ่งสาม
่
โอ้รูเดียวสะรูเดียวสองเหรอ
สาม
สามแล้วรูเดียวสาม
แต่เต็มเจียมกระดามเจริญเลย
แสดงว่าที่นาพื้นนี้อุดมสมบูรณ์
มากเลย
คุย
ครับตอนนี้ก็
ที่ไหนที่ไหน
ที่นาของผู้ใหญ่ปูดนะครับวันนี้ <laughs> ครับรูเดียวก็มีปูสองตัวนะครับบางรูนะครับ
สุดยอดเนาะ
บางรูก็
แล้วไอ้นั้นอันนั้นอะไรนะโอ้
อะไรนี่
อันนี้โอ้
แม่ปู
โอ้ราชเชือกสวย
นี
อันนี้
่
แรกอันแรกอันนู้นเลย
พัดนึงมาเชื่อ
ในเอิร์ธเริ่มสู้ลัง
อ่ะตราติด
อ่ะเปะซันเปะซัน
เจ็ดโมเจ็ดโอ้
เจ็ดพัดเจ็ดพอ
เดี๋ยวเองเลย
พองหัวจี้พองฮอตพอง
ปูเยอะแยะเลย
เต้
ไป
มาต่อยไป
นี่
นี่ข้ายังที่
เออรุ่นนี้
จริงๆปูเราใช้เสียมขุดนะครับแต่ผู้ใหญ่แกถนัดจอบ
เรียกเบอร์พอมือ
เนี่ย
นี่ตั้งมาเทียบเบอร์พอตา
แกถนัดขุดจอบ ผมเห็นขุดแล้วก็เหนื่อยผมเหนื่อยและแทนแล้ว
นี่อันนี้ตัวเมียสวยๆงามๆ
นะเปะก่อน
ต่อไปเนาะโยม
เดี๋ยวจ้าเว้ย
อ้าวมีจอบก่อนแล้วก็ตามด้วยเสียมแล้วเทคนิคการขุดปูนะครับ นี่ต้องลงด้วยจอบก่อน
ตัวเมียตัวเมีย
เนี่ยฮะ
แล้วก็ต่อด้วยเสียม
ลุกลุกลุก
อ๋อแค่ที่แฟนชาติเหรอวะ
เมียนหน่อย
มันเรียกเพลงเนาะ
จบเมียนกว้างเลย
ก็เวียงระบางรานเมียนมันจีเสรก็สิ่งเนาตั้งอ๋อ เนาะ
อ่ะนะท่าน
นี่ ปูครับพี่น้อง
ปูนูแบงปี
ปูนา
วันนี้ปีเอ้ยมาเดิมมา
นี่ ปูนา
รวง
ไหน อะไรกี่ตัวพี่ใหญ่
สอง
รูหนึ่งสองตัวเลย
โอ้โหรูหนึ่งสองตัว
เดี๋ยวเจอไอ้รูหนึ่งสามตัวก็มี
เมื่อพงพยายเนี่ย
เจอที่แล้ว
พงพยายตำบลนี่กี่
ใช่เลยครับ
พงพยายตำบลนี่กี่สลังเนี่ยนะมันกี่มูจีกดามจุ่มเนี่ยคือเมียนเต้
มือบ้านเงียบแสะเลย
โอ้ท่านสารวัตรมาเยี่ยมท่านนายกมาเยี่ยมสวัสดีครับโอ้ นี่ท่านนายกมาเยี่ยม นี่ท่านนายกมาเยี่ยมผู้ใหญ่ขุดปูนี่ ท่านนายกมาเยี่ยม
หรือยัง
โอ้ได้ตั้งเยอะเลย
ธรรมดาเลย
ท่านนายกมาให้กำลังใจนะขุดปู
ขุดเนื้อตรอมพอบ้าน
มาอีกแล้ว
นี่
จี้เริ่มหน้ากับตัว
นายกจีเจ้า เดี๋ยวจะให้นายกลองขุดนายกจะขุดปูเป็นไหม จะขุดได้สักตัวไหมนายก
ยอดปรามนี่สั้น
งานถนัด
ย้ายเนี่ยนี่
ขุดปูกันครับ ตอนนี้ก็
อืม
จับอยู่นะ
มือแต่จับได้
เฮ้ย ก็ไม่ใหญ่เนอะขวาดเดิมไม่มัดบัดพื้นลีนัดทะเลแต่เนี่ย เดิมแม่งแต่เมียน้อยบัดแต่พื้นเราใหญ่สว่างเนาะ ดะบีบจูก็บัดพื้น
ได้ที่นี่สั้น
มาดูนายกหน่อยว่าจะขุดปูได้ นายกบัดรวนเฮ้ยนู่นตกข้างนอก โอ้นู่นตกข้างนอก
จีบอันจี้เลยหนูจีบรวมเนี่ย
เดี๋ยวนายกขุดได้ก่อน
ใหม่ๆเลย ดูติดกันเลย
พอแต่พยายเนี่ยเป็ดก็อยู่จอบปุ๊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 บบุรุษโอจินีตามแต่
บ้านดิ นู่นเวียน มันเจาะโหย
เธอน้ำจิ้มหนู
นายกบานเฮ้ยมุย
หนูหวานเฮ้ยหนู อันนี้ผู้ใหญ่สมชาย สมชายตัวผู้
ตัวผู้
นี่
เดี๋ยวอยู่ตรงนี้ป่ะ อยู่ตรงนี้ป่ะ
เอ๊ะมัวแต่ปิดง่ายไหม
โอ้เอ็มจู โอ้เอ็ม โอ้เอ็มจูตรา
นี่ต้องใส่ใหญ่เลย
แค่ตามมาเนาะ
จีกดามบางปูนโมเวยนี่ใครไม่เคยเห็น การขุดปูนา
เปิด
นู่นรอระบาด
ไม่เคยเลย บางก็นั่งอ่านอย่างเจ๊เนี่ยเรีย
บาด
ข้างแค่สายไฟเนาะ
มือจอ เนี่ยจีกดามเป็นเวียลูกเกยมือจอ ได้ตุ้ยเลยใหญ่ <laughs> นายก คิดว่าเมียนฮะ
ทางเรา
ยายจะทำ
เนี่ย
ยังจะรู้ที่จอบ
ที่จริงแล้วการขุดปูนานะครับขุดแล้วต้อง กลบหลุมด้วย ถ้าไม่กลบหลุมเราจะเดินเทะปุ๊บถึงลุงนี่หลังบะจึง
ผมคิวต้องทลอดจะแก
<laughs> นี่การขุดปูนานะครับขุดเสร็จที่จริงแล้วต้องกลบหลุมนะครับ ไม่งั้นก็จะเดินตกหลุมนี่แหละ
อูยาแต่ขนาดมาดำมันโตโด มันจะเราใบกระปงดกใบเสรดมหิง
น่าเสดย
อะไร เนี่ยแต่ปูจ่อเรื่องไงนู่นเก่งนี่เนี่ยมาพงทุ่มเนี่ย
ลัง เอ๊ะสุกกันนะ
ใบอ่ะแต่ใบ
อันนี้ใส่นับนี่
นู่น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 ដល់ហើយកែបទេ
เด่น
ទេយ៉ាងកែប
บุญ
ถ่ายรวนเนี่ยถ่ายรวนเนี่ย
តែតាំងរួនហើយ
นายถ่ายรูสิ
ติดกันเลยโอ้ดู
ไม่รู้นี่ รูเยอะ
เซ็ต
ตัวจุ่มเนี่ยเด่น
กระดามูจอตัวจอมู
นี่รู
<laughs> จรอนแยกจรอนซอย
เอายกกันนะ
หลังนั้น
นี่มือตับบ้าราจูนี่
แต่นี่พอหมด <laughs> มาไปจู้เลย
ដល់ហើយដល់ហើយដល់ហើយ
ถึงยัง
ដល់
ต่อไปเสียม
นู่นนู่นกรมอาจารย์ อันนี้กรมนี่
ใช่
ตัวน้ำคือ
อุ้ยเป็นไงอร่อยเหาะเลย
ได้เลย
หลังนี้โอเคนี่
คลั่งจะดำคลั่ง
จานมันต้อง
ยามันไปที่บ้าน
นู่นเราปีรวนนู่นใหญ่
นี่
มันดันให้ นี่จะมุ่ยนะดิจะลูกนี่แต่
ปีเลย
น้ำตะมุยจูเซ่ในจูจงอีก ตรกในตัวนี้ตรก
แต่การ
เยอะเล็ก
เมื่อหนู นี่
รวนกระดานเลยรวนมัน
อันนี้ตัวใหญ่เดี๋ยวรุ่นมุ้ยน้อยตัวใหญ่
ถ้าออดสไลด์บ้านใครโมหกเจียจีกดาม
นี่
ที่แกะตัว
โอ้ตากระมุมสไลด์
บ้านเฮ้ยบ้าน
แล้วยืดไปเจือ ถ้าขุดเป็นทีมนี่จะได้เร็ว ถ้ามาคนเดียวเนี่ยครึ่งวันก็ พี่ใบปูนตำลุงโซตบัด
ขึ้นขนาดหน้าเพลย์
อันประมาณเฮ้ยอันนี้บ้านน่ะ
ที่
เจาะนะ
นี่ใจเหมือนแน่นี่เวียนี่
นี่
ยู
รวด ยับเลย
ยายก็ไม่ได้ค่ะ ขัดมันจี
ยั่วเตียน
ยายนุกูยายเองใจ
บาทกูหา
เอง
ลังจะหาดอกจะซื้อไว้เนาะเนี่ยเราซื้อเตรเจอแล้ว
ยายตัวน้อยตัวเฮ้ย
อันนี้อะไร
อันนี้กาเจาะ นี่
กระหนักตีเรียบโน่ลงโน่เรียมเตียนโด
ตับเพลงเจ็ดดอกจุล
เวียกรีมลื่น
ยายนี่ชมนี่
บาทนี่มาแกงผม
ภาษาต่างประเทศนะครับเดี๋ยวจะลงซับไตเติลให้
บัตรรวม แกงกางมวยอยู่รถบัตร
บัตร
ก็มี อ๋อน่าใช่
ใช่ปังกระดามตัวความให้ดี
ใช่ค่ะ
บอลเรีย
ทำมันเงี้ยเห็นเนาะ
อันนี้เราไม่ตัดต่อใดๆนะครับถ่ายโดยธรรมชาติ นี่
มาเร็วมาเร็วมาเร็วกระเดีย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 ว
นี่
ได้ ยายนี่อันนี้เจ้านี่เจ้า
บัตรรวม
โตพอยเด้งเงี้ยเฮ้ยแต่อย่างนี้ คุยแก่ตรอนใจความเห็นแต่
แม่นู่นมาที่ป่าวัวตาปรุงเขา
อุ้ยนี่เยอะโอ้ย
เรียกจึงก็เจ้าห้ามหัดเนาะเนาะ
จีกระดามเลยบองโอนโซเสรเสรนจีกระดามบาท
มาที่ป่าปรุงร่างเนี่ยมันเคย
ทุ่งนา ทุ่งนาหน้าแล้ง ผู้ชายก็ตุกพลือไตรบ้ารถบานเลยมันนะ
นี่นู่นนี่นี่อันนี้ ไป
เนี่ยโคกน้องนาโมเดลหมู่แปด มีนไตรไอ้เดี๋ยวพี่โคกน้องนาโมเดล นี่แหละ
นี่ตรงนา
นู้นแตรนู่นคือ อะไร
อันนี้สระรา
อันนี้สระ บ้านหาเด็กโต๊ะ โต๊ะคนกับเมื่อยแจ้งเมื่อบ้านโต๊ะ
โอ้
เอาใจสวาบที่ยวน
สามเดียวนี่ตัว เดี๋ยวปลื้มไหมตัวจะคุยความเนี่ยตัวแต่ปลื้มไหม ละหอย បានតែមកជីករួមគ្នាតែថាមកហើយវាភ្លឹមហើយនោះយើងអង្គុយកែความเนี่ย
ធំណាស់នេះ
អូមើលនោះការស៊ូរួចកាប់ជីកក្តាមកាប់នឹងពុបពុបពុបអញ្ចឹង
គឺណាជីរត់ប៉ុណ្ណផាត់ឡោះផាត់គេទៅសំរត់អុយលៀបវែកឡើងផង
សំរត់អុយ
មកទៅចាយតាម
អត់តែប៉ាន់ទៅជុំគេហើយ
ពុតរ4 5
អូនេះនេះគៀបគ្នាតែរួនរាងនេះមើលទៅនេះ
រូរាង โอ้นี่ไงกนอร์
นี่มาบ้านพ่อมีเก้เลยไง
โอ้
น้ำมีเต้
โอ้ โอ้ยิ้มเลยพยาสวัสดิ์
พ่อมีเก้เลยนี่
นี่
เรื่อง5 6 บาท
อันนี้ทมเลยนี่ นี่ทมเลย
ตรงเจอเนี่ย5
โอ้ ไอ้ดาเรกนอกกีใช้สารเคมีว่ารวบแนวไหน
nó bị prua
โอ้เสือพวก
ยอด ใจได้พูดนอด
ช่องว่างเนาะ
ก็แถว
บอลวาง
ดามเดิมตื้อ
อันนี้มาค่อยเดินไปดูเนาะพวง
โอ้
แม่โคหมดจีเลยเนาะ
มาผมบอก
แม่โคจีเลือด
มาโอ้ยเอวนะ
เอว
เอวก็ดาม
นูใหญ่ มืดเลี้ยตะวัน
โอ้
เดี๋ยวต้องโพะต้องได้กินมันเลี้ยงอะไรกินลวกต้องโพะเนี่ย
เรียกบ้านนำลัง
มาเลี้ยงเงือบ
รถจีกดามลวกนะจ๊ะ
มาเรียกไปเงือบใช่ไหม
ខ្ញុំទៅគួនជីកលក់1គីឡូ80ជីកឡើងមានក្តាមក្នុងលក់
มีกระดาน
មានក្តាម
ดาม
ទុកឲ្យគាត់ពួយខ្លះនោះ
ជីវាលនៃកណាលរត់តាំងម្ដង2គីឡូម្ដងមួយថ្ងៃ2គីឡូ2គីឡូ
នេះបើនេះយកទឹកមកយកព្រុងវាចេញមក
ทำได้เลยใจតែមួយទៀតพอយើងមិនចាំទៅមុន
ទេវាភ្លឹមហើយណា
ណានងផអីយកបានមួយទៀត
ទេต้องคุยแก้ต้องให้ความเนี่ยแต่
ท่วมรองกับซานจะซานประภูมิซานโอเจอหรอ
នេះតិចទៅពីដើមគឺមិនតែគេលឺមកដាក់
គេធ្វើរបង
អូគេឬ
ចោលហើយ อ๋อ
เอาละครับ แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้า
ចូល ឬមក ដាក់វារបង
ขุดปู ขุดปูขุดปู
ទៅ ใช้ ประโยชน์ได้ จุละให้ปีหน้าปีไหนนะรถเบอร์
ดิน แยกแตกระแหง ต้นใบไม้เฉาแห้งแรงไม่มี ฝืนมองไรนา น้ำตาปรี ไม่มีน้ำจะทำนา โทเวน บันดาล ให้ชาวอีสานซื่น กลืนกล้ำมุรา ไรปอ
เราถึงคุยแกตามไป้
แห งตายโอ้นายข้า โปรดเมตตาช่วยเหลือคนจน
นายกมวยเลยคุยเท่าให้ตลาดใหญ่ เท่าให้สันเตอ แกเท่าให้แกเท่าให้ตัวที่เนี่ยแต่ความเนี่ยแต่ คุยแกเท่าให้ไปตัดสันเตอ
เว น สา
บลึมบลึมไปบรรยากาศ
บาปนำ
แบกแล้ว พัดแบกเลย
โอ เวนซ้ำกระนำกรรม
พัดเม็ดแบกเลย
อีกหน น้ำนา บารวมท่วมปีปน บาปเบื้องบนนุนซ้ำประดัง โท เทวดา ท่านจะรู้ไหมว่า พวกข้าเต ตัง
ក្រក្រឡើងទៅ
น้ำแล
ទៅលើកអា ថ្ងៃ លមូឲ្យនោះចា ញ់ ហើយ
้งขาดนา
ទៅនេះគាត់ភ្លេចអាភ្លេច។
น้ำตาหลังกลับประดังท่วมทน อีกที